กาญจนบุรี ป่าไม้กาญจน์ เข้ม สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ทหาร ตชด.ฝ่ายปกครอง ลาดตระเวนป้องกันการทำลายป่า รวบสองมอดไม้คาตอ อีกรายขนประดู่แปรรูปโดนรวบกลางทาง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายไชยวุฒิ อารีชน ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สิบ ราชบุรี และนายเนรมิต เหลืองอร่ามฟ้า นายอำเภอไทรโยค ได้สั่งการให้นายไพโรจน์ เขียวแก้ว หัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ กจ.หนึ่ง ท่าเสา อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ กจ.หนึ่ง ท่าเสา เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ กจ.เจ็ด บ้องตี้ เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้กาญจนบุรี และเจ้าหน้าที่สายตรวจปราบปรามสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สาม บ้านโป่ง กรมอุทยาน สนธิกำลังออกตรวจปราบปรามการกระทำผิดกฎหมาย ว่าด้วยการป่าไม้ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีอย่างเคร่งครัด โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายไพโรจน์ เขียวแก้ว หัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ กจ.หนึ่ง ท่าเสา ได้รับแจ้งจากนายสยามทองใบ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า พร ประจำหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ กจ.หนึ่ง ท่าเสา ว่าพบรถยนต์กระบะยี่ห้อนิสสันสีดำ หมายเลขทะเบียน บใบไม้ บใบไม้ สี่ศูนย์เก้าเก้า ราชบุรี บรรทุกไม้แปรรูปไปตามถนน สายอ่างเก็บน้ำเขาเขียว หมู่สอง ตำบลวังกระแจะ อำเภอไทรโยค จึงเรียกให้หยุดเพื่อขอตรวจสอบ หลังจากได้รับแจ้งจึงนำกำลังข้างต้นเดินทางไปสมทบ พร้อมประสานกำนันตำบลวังกระแจะ อำเภอไทรโยค เดินทางไปร่วมตรวจสอบ ไปถึงพบเจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดรถยนต์กระบะพร้อมควบคุมตัวนายอนุชาขอสงวนนามสกุล คนขับ เอาไว้แล้ว จากการตรวจสอบพบไม้แปรรูปอยู่บนรถยนต์กระบะจำนวนสามแผ่น จากนั้นจึงนำตัวนายอนุชาไปสอบสวนเพิ่มเติม ที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ กจ.หนึ่ง ท่าเสา โดยนายอนุชาแจ้งว่าตนได้รับการว่าจ้างจากนายทุนรายหนึ่ง ให้นำไม้แปรรูปไปส่งในพื้นที่บ้านหนองสามพราน ตำบลวังด้ง อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี โดยได้ค่าจ้างเป็นเงินจำนวน สองพันห้าร้อย บาท และนอกจากนี้ยังมีไม้แปรรูปอีกจำนวนหนึ่งซุกซ่อนเอาไว้ภายในบ้านในพื้นที่ตำบลวังกระแจะ อำเภอไทรโยค เจ้าหน้าที่จึงให้นายอนุชานำพาไปตรวจสอบ ไปถึงพบเป็นบ้านปูนชั้นเดียว ภายในพบไม้ประดู่แปรรูปจำนวนสามแผ่น เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดเอาไว้เป็นของกลาง จากนั้นจึงเคลื่อนย้ายมาเก็บรักษาเอาไว้ที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ กจ.หนึ่ง ท่าเสา และจากการตรวจสอบไม้ประดู่แปรรูปทั้งหกแผ่น เป็นไม้สภาพใหม่สดโดยไม่มีรอยดวงตา ตีประทับเอาไว้ เจ้าหน้าที่จึงนำตามาตีประทับตรวจยึด ซึ่งไม้ทั้งหกแผ่นมีมูลค่าตามท้องตลาดประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท หลังจากนายอนุชายอมรับสารภาพ เจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ไทรโยค ดำเนินคดีตามกฎหมาย นายไพโรจน์ เขียวแก้ว หัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ กจ.หนึ่ง ท่าเสา เปิดเผยว่า ต่อมาวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ กจ.เจ็ด บ้องตี้ เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ กจ.หนึ่ง ท่าเสา เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้กาญจนบุรี รวมทั้งเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้ากองกำลังสุรศรี และเจ้าหน้าที่ตชด.ที่ หนึ่งสามหก ได้ร่วมกันออกลาดตระเวนปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายว่าด้วยการป่าไม้ เมื่อไปถึงป่าบ้านทุ่งมะเซอย่อ หมู่สี่ ตำบลบ้องตี้ อำเภอไทรโยค เจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงดังคล้ายเลื่อยโซ่ยนต์จากภายในป่าบนภูเขา เจ้าหน้าที่จึงนำกำลังเดินเท้าขึ้นไป ซึ่งเป็นต้นทางของเสียงเลื่อยโซ่ยนต์ เมื่อไปถึงพบชายจำนวนสองรายกำลังช่วยกันใช้เลื่อยโซ่ยนต์โค่นต้นประดู่และตัดออกเป็นท่อน เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าจับกุมตัวชายทั้งสองรายเอาไว้ ทราบชื่อคือ นายกิติศักดิ์ ขอสงวนนามสกุล อายุ ยี่สิบเก้า ปี และนายเสกสรร สงวนนามสกุล ทั้งสองเป็นชาวตำบลวังกระแจะ อำเภอไทรโยค จากการตรวจสอบโดยรอบ พบต้นประดู่ถูกตัดโค่น ลักษณะล้มคาตอ โดยถูกตัดออกเป็นท่อนจำนวน หก ท่อน พร้อมเลื่อยโซ่ยนต์จำนวนหนึ่งเครื่อง เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดเอาไว้เป็นของกลาง โดยผู้ต้องหาทั้งสองรายให้การว่าก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเดินทางมาถึง พวกตนทั้งสองกำลังเก็บข้าวของและอุปกรณ์เลื่อยโซ่ยนต์เพื่อเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านพัก พอพวกตนตัดทอนต้นไม้ออกเป็นท่อนเสร็จแล้ว ซึ่งพวกตนได้ตัดโค่นต้นประดู่ในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา และตัดทอนเป็นท่อนให้เสร็จในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ส่วนไม้ที่ได้มาต้องการนำไปแปรรูปเพื่อสร้างบ้านอยู่อาศัย หลังจากผู้ต้องหาทั้งสองยอมรับสารภาพ เจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ไทรโยค ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน